อ่าโยโย่สวัสดีครับผมมาพบกับ Ad of เช่นเคยนะครับ อยู่กับเกม ragnarok Gravity กันต่อคุณผู้ชมนะครับใน อี พี ที่ เก้า แล้วนะครับผม อี พี นี้ก็ต่อเนื่องกันไปกับซีรีส์ Solo Run Boss นะครับโดย Guillotine Cross นั่นเองคุณผู้ชมนะครับก็อันนี้เป็นดันที่ สี่ แล้วที่ลงในช่องผมก็คือเป็นดันของ bakonawa นั่นเองนะครับเป็นที่ฟาร์มประดับนะครับที่เรียกได้ว่าน่าจะ โอ พี ที่สุดในตอนนี้นะนะครับของ แอส แล้วคือใส่สองข้างนี่คือเทพซ่าเลยคุณผู้ชมนะครับก็จะพาไปลงกัน ซึ่งดันนี้นะครับจะจำกัดที่เลเวลหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับแล้วก็ cooldown นานสุดๆถึง เจ็ด วัน นานสุดในบรรดา instant ทั้งหมดแล้วนะครับเออไอพวกดันวันเดียวเนี่ยคือ easy ไปเลยนะครับพวกอย่างมังกร สาม วันหรือแบบสามวันก็สู้ไม่ได้ครับบาโกเจ็ดวันอ่ะอาทิตย์หนึ่งลงทีอ่ะของมันออกน้อยมาก แต่ก็ราคาไม่ได้แพงคุณผู้ชมก็ถือว่ามาฟาร์มนะครับเพื่อไปเอาของประดับสุดเทพมาใส่กันนั่นเองนะฮะก็สำหรับวิธีการลงเนี่ยนะครับคุณผู้ชมต้องไปทำการวิ่ง quest ที่เมืองพอร์ตมาลายาก่อนนะครับโดยที่เราจะไปพอร์ตมาลายาได้เนี่ยโดยการมาที่เมืองอัลเบอร์ตานะครับแล้วคุยกับกาลาสีคนนี้นะครับนี่เรือลำขวาบนเลยคุณผู้ชมครับตรงนี้เลยนะครับเพราะว่าลำนี้จะกลับอีสตูดแล้วก็ไป Sunken Ship นะครับส่วนขวาบนก็จะไปสู่พอร์ตมาลายานะครับหรือว่า map ที่มีโรงพยาบาลให้ฟาร์มช่วงประมาณเลเวลหนึ่งร้อยสิบนั่นแหละคุณผู้ชม คุยกับออปทามาราคริวนะครับผมจ่าย หนึ่งหมื่น สนีครับแล้วไปที่พอร์ตมาลายาได้เลยนะครับโอเค warp มาปุ๊บเข้าให้นะครับอ่ะทีนี้เราจะ landing นะครับที่เมืองพอร์ตมาลายาเรียบร้อยนะครับก็ต้องไปเริ่มต้นวิ่ง quest ก่อนซึ่งผมก็แนะนำว่าให้หาดูตามเว็บก็ได้ผมเนี่ยชอบดูในเว็บนะครับเออวิ่งตาม quest ในเว็บเนี่ยมันวิ่งแป๊บเดียวคุณผู้ชมประมาณ สิบห้านาที ยี่สิบนาทีก็เสร็จแล้วอ่ะ quest นี้ถือว่าสั้นมากนะครับก็มาถึงเนี่ยมันจะเป็นเมืองที่เราไม่คุ้นเคยเขาเขาก็ไม่รู้จักเราก็ต้องไปทำความคุ้นเคยก่อนนะครับละลายพฤติกรรมก่อนแล้วก็วิ่ง quest ช่วยหัวหน้าหมู่บ้านแป๊บเดียวก็คือเสร็จแล้วคุณผู้ชมนะครับก็ขออนุญาตข้ามช่วงการวิ่ง quest ไปละกันนะครับผมโอเคขออนุญาตวิ่งนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปนะครับออกทางไป map กันคุณผู้ชมนะครับอ่ะตัวของดัน bakonawa นะครับกด Alternate U ขึ้นมานะครับจะมี quest ชื่อนี้อยู่ครับ Toward bakonawa Lake นะครับอันนี้เลยคือการนับ cooldown นะครับของหน้าต่าง quest คุณผู้ชมผมเนี่ยก็ลงได้นะครับประมาณวันพุธเพราะผมลงวัน war พอดีนะครับ war จบก็จะมาลงนั่นเองนะฮะอ่ะตอนนี้ผมเข้าได้แล้วนะครับก็ไปเลยครับขึ้นบนไปคุณผู้ชมนะครับวิธีการไปเนี่ยจะอยู่ที่ warp ขวาบนของเมืองนั่นเองนะครับซึ่งเราจะผ่านเวิร์งที่มีพวกหัวหน้าหมู่บ้งหมู่บ้านเนี่ยยืนกันเต็มไปหมดเลยนะครับโอเคสไลด์ขึ้นมาปุ๊บปุ๊บนี่เห็นไหมโซนนี้แหละนะครับเป็นโซนที่เราวิ่ง quest นะครับคือมันง่ายมากอะคุยกับหัวหน้าหมู่บ้าน แล้วก็ออกไปตีมอนข้างขวา แล้วก็เอาของมาแจกให้กับแก๊งเนี้ยนะครับเดินคุยไปคุยมาตีมอนข้างขวาเนี่ยแป๊บเดียวเสร็จแล้วนะครับผมเมื่อเราทำ quest เสร็จก็ไปลงดันกันนะครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บผมก็สไลด์ออกขวานะครับทางหมู่บ้านไปเลยปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอเคมาตรงนี้นะครับผมออกมาปั๊บเนี่ยคุณผู้ชมให้ไปทางขวาล่างนะครับผมก็ผมก็วิ่งไปเลยนะปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็ลองวิ่งดูครับว่าผมจะถึงหรือเปล่าโอเคถึงแล้วนะครับแล้วก็สไลด์ไปนะครับ map นี้น่ารำคาญนิดนึงครับมันจะมีมอนที่เป็นแบบ slow เราได้อะพวกกอริลลาอะไรพวกนี้เออน่ารำคาญมากนะครับแล้วเราก็เดินลง warp ล่างตัวนี้มานะครับอ๋อขออนุญาตเปิด effect map นะครับเดี๋ยวบางคนมองไม่เห็นโอเคนะครับโอ้ยแสงมาบัง warp อีกกูชีวิตจะเห็นไหมเนี่ย อ่ะเข้า warp ปุ๊บเนี่ยจะเจอกับแบบนี้นะครับผมอ่ะเราก็เดินมาตามทางนะครับมันจะเป็น map เล็กๆคุณผู้ชมนะครับเป็นทางลง bakonawa นั่นเองนะครับเนี่ยตรงเนี้ยให้คุณผู้ชมเดินไปจนสุดปลายนะครับซึ่งตรงเนี้ยหลายคนที่วิ่ง quest เนี่ยจะต้องมาอยู่แล้วนะครับเพราะว่าจะต้องมาคุยกับ เอ็น พี ซี แถวนี้นะครับซึ่งมันก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรนะครับเดินไปเรื่อยคุณผู้ชมนะครับเดินไปเดินไปแล้วก็เดินไปจนสุดนะครับสู่ปลายทางลงบ่อคุณผู้ชมนะครับเราจะไปลงบ่อกันนะครับนี่เดินมาจนถึง เอ็น พี ซี ชื่อทาโฮนะครับตัวนี้จะเป็นตัวคุยเพื่อเข้า Instance นั่นเองคุณผู้ชมนะครับเราจะลงไปข้างล่างนะครับเพื่อสู้กับบาโกะที่หนองบึงแห่งนี้นะครับก็เดี๋ยวเรามาพูดถึงการเตรียมตัวลงบาโกะก่อนแล้วกันนะครับผมการเตรียมตัวเนี่ยของมีอะไรบ้างขออนุญาตส่องบอสก่อนเลยแล้วกันนะครับดันบาโกะเป็นอะไรที่ง่ายมากๆนะครับคือ mechanic เนี่ยมันมีนิดนึงนะครับแต่ก็ไม่ได้ยากอะไรแล้วก็ข้อดีคือลงไปมันเจอบอสเลยนะครับไม่ต้องวิ่งดงวิ่งดันตีลูกน้องอะไรมากมายคือสู้มันตัวเดียวอะนะครับง่ายมากมีสาม phase คุณผู้ชมนะครับผมก็บาโกะเป็นอ่าเลเวลหนึ่งร้อยห้าสิบหกนะครับผมเผ่ามังกรธาตุน้ำสี่แน่นอนครับเห็นธาตุน้ำเราจะต้องใช้ใบเคลือบธาตุลมในการตีมันนะครับขนาดใหญ่เลือดสามล้านสามนะครับแล้วก็ฮิตที่ใช้เนี่ยสี่ร้อยเก้าสิบนะครับก็กลางๆไม่ได้มากจนเกินไปแล้วก็มีฟรีห้าร้อยหกสิบนะครับแล้วก็ของที่ drop เนี่ยนะครับมันจะมีแค่การ์ดมันตัวเดียวอะซึ่งไม่รู้ว่า patch นี้เข้าหรือยังแต่ว่าตอนสู้จบเนี่ยมันจะมีกล่อง drop อยู่นะครับซึ่งจะสุ่ม drop นะครับเป็นวัตถุดิบในการใช้ทำประดับบาโกะนั่นเองคุณผู้ชมนะครับจะมีตุ๊กตามีสปิริตนะครับแล้วก็มีตัวของยันนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมขอดูแป๊บนะครับว่ามันมีอะไรอธิบายเพิ่มไหมไม่น่าจะมีนะครับคือบาโกะเนี่ยนะครับเราแค่ต้องยืนชน damage meteor มันให้ได้ก็พอแล้วคืออย่างอื่นอ่ะไม่ต้องสนใจเลยคุณผู้ชมนะครับเราแค่ยืนชน meteor นะครับที่มันจะปล่อยเรื่อยๆนะครับเป็น wave เป็นระลอกออกมาใน map เนี่ยคุณผู้ชมนะครับแล้วก็ทำการยืนตีมันไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ทน damage meteor นะครับใส่เสื้อไฟใส่ม้าไฟแล้วก็กดปั๊มไปเรื่อยๆแค่นี้มันก็จบแล้วนะครับขอแค่ทน damage ได้เราก็ตีไปเรื่อยๆนะครับผมโอเคทีนี้ของที่ผมใส่นะครับเดี๋ยวขออนุญาตเปิดนิดนึงนะครับโอเคของที่ใส่เนี่ยผมจะใส่เป็นเสื้อนะครับพาซาน่าแน่นอนนะครับเพราะว่าเราจะต้องยืนตาก meteor เลยคุณผู้ชมนะครับเสื้อไฟนะครับเพื่อลด damage ธาตุไฟที่เราจะได้รับนะครับแล้วก็ผมจะใช้เป็นมัฟไฟอีกแล้วนะครับนี่เลยใส่แจ็คการ์ดนะครับคู่นี้ก็เป็นการเปลี่ยนธาตุตัวเองให้เป็นธาตุไฟนะครับแล้วก็ใส่มัฟที่ลดนะครับ damage จาก property ไฟอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับก็ทำให้เราเนี่ยยืนชน meteor ได้เลยนะครับแล้วก็ที่เหลือผมใส่เป็นเซตตีบอสปกติเลยนะครับม้าดำหมวกม้าขาวนะครับแล้วก็เป็นเทมเซ้งของผมนะครับแล้วก็ใส่เป็นประดับคู่ของแหวนโจรนั่นเองอันนี้คือผมมีแค่นี้แหละนะครับก็หวังว่าบาโกะจะ drop ให้ผมไงเออผมจะได้เปลี่ยนเป็นบาโกะสองข้างสักทีคุณผู้ชมเซต Shadow ผมก็เหมือนเดิมเลยมีอยู่แค่นี้นะครับหมวกดูด เอส พี นะครับมีปีก เอส พี ดี นะครับเออปีก เอส พี ดี หมวก เอส พี แล้วก็เป็นเซต King Bird แค่นี้พอแล้วนะครับมันก็ไม่ได้ใช้อะไรมากมายคุณผู้ชมนะครับโอเคเมื่อพร้อมแล้วก็เดี๋ยวเราไปลงกันนะครับเลยอย่าลืมด้วยนะว่าเราจะต้องใช้นะครับตัวของใบเคลือบธาตุลมด้วยนะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณผู้ชมเนี่ยนะครับตีปิดได้เร็วแค่ไหนแต่ก็ซื้อๆมาเถอะมันใบละประมาณ เจ็ดแปดพัน ซีดีเองอ่ะถูกมากเลยนะครับแล้วก็ที่เหลือเนี่ยผมก็ใช้ของ boost damage ทั่วไปนะครับเนี่ยพวก full swing นะครับเอ่อยาบ้านะครับแล้วก็ใช้ปั๊มเลือดคุณผู้ชมนะครับเป็น small กับ medium ช่วยฟื้นเลือดด้วยนะครับตอนที่เราเนี่ยยืนตาก meteor อยู่นะครับแล้วก็ใช้เป็น Rest Booster นะครับแล้วก็ยาเขียวนะครับแล้วก็มีเอ่อ Elixir Juice นะครับที่ช่วยเพิ่ม เอส พี ดี นิดหน่อยนะครับประมาณนี้ก็พอแล้วโอ้แล้วก็อย่างนึงเนี่ยดันเนี้ยจะเปลือง mana มากคุณผู้ชมครับแนะนำให้ใช้ Mental Potion นะครับและถ้าคุณผู้ชมมีของแจกนะครับก็คือ Small Mana Potion อันนี้ผมได้มาผมจำไม่ได้แล้วได้ตอนไหนน่าจะเติมโปรโมชั่นสักอย่างหนึ่งมั้งคือมันจะคอยเด้ง mana ให้เราเรื่อยๆคุณผู้ชมถือว่าเป็นการใช้ที่คุ้มมากเพราะว่าเราจะต้องใช้ mana เยอะมากในการปั่นปลาเนี่ยคุณผู้ชมนะครับเงื่อนไขของดันนี้นะครับลืมบอกเลยว่าใครที่เป็นสาย cri นะครับคุณคิดจะมายืนรูดบอสนะครับผมตอบเลยว่าไม่ได้นะครับเพราะว่าดันนี้เราจะตีไม่ถึงบาโกเพราะมันอยู่ในน้ำนะครับเราจะตีไม่ถึงคือระยะมันไม่ได้นะครับต้องใช้การปั่นและปาเท่านั้นนะครับต่อให้คุณเป็นสาย cri ก็เล่นได้เพราะผมเล่นมาแล้วตอนที่อัพ luck ร้อยยี่ dex หนึ่งผมก็เล่นปั่นปลาเอาโดยที่ค่า status เนี่ยเป็น cri แท้ก็เล่นได้แต่ว่ามันอาจจะเบาแล้วก็ช้ากว่าสายปั่นนิดนึงนะครับแต่เล่นได้ครับผมเล่นมาแล้วก็ช้ากว่านิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไรผ่านได้เหมือนกันนั่นเองนะครับโอเคเท่านี้ก็เรียบร้อยนะครับเมื่อคุณผู้ชมพร้อมแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะกดนะครับคุยกับทาโฮลงไปได้เลยนะครับเอออย่าลืมยาแอร์ด้วยนะคุณผู้ชมนะครับโอเคเอ้ยนิดนึงเกือบแล้วนะครับอีกเทคนิคนึงที่แนะนำนะครับก็อันนี้มีเพื่อนใน stream บอกมาก็คือให้คุณผู้ชมเตรียมกาต้านะครับที่ชื่อว่า Blood Tear มาด้วยนะครับไม่ต้องมี off ไม่ต้องมีบวกอะไรเลยก็ได้ Blood Tear เปล่าๆเลยก็ได้นะครับจะเป็นตัวช่วยนะครับที่เรียกได้ว่าขี้โกงเลยนะครับในช่วงของเฟสสองเนี่ยคุณผู้ชมนะครับที่จะใช้เอฟเฟกต์ของ Bleeding ในการเคลียร์ดันนะครับเรียกได้ว่าเป็นวิธีที่โคตรเทพเลยไม่รู้ใครคิดนะครับผมก็ลองใช้ดูถือว่า work มากแต่ก็ถ้าเกิดไม่มีไม่เป็นไรนะครับแนะนำว่าเอามาเถอะคือ Blood Tear เปล่าๆไปเดินดึงในตลาดที่พรมาก็ได้คุณผู้ชมนะครับไม่ต้อง off ไม่ต้องบวกไม่ต้องการ์ดเปล่าๆสองรูเดิมๆมาเลยนั่นเองนะครับอ่ะโอเคว่าแล้วก็เดี๋ยวมาลุยกันผมขออนุญาตเติมตัวของ red กับ white หนึ่งนะครับเมื่อกี้ผมนั่ง regen mana อยู่นะครับให้มันเต็มๆก่อนแล้วก็เดี๋ยวไปลุยนะครับแล้วก็มีนี่นิดนึงนะครับตัวของยาแอดอ่ะเอาไปสิบขวดพอแล้วนะครับโอเคเรียบร้อยครับไปได้เวลาลุยกันคุณผู้ชมนะครับผมเกือบลืมกัมอีกแล้วครับขออนุญาตเลยนะครับกัมอีกแล้วนะครับลืมไปตอนเอ่อทอยแล้วก็ผมหลอนไปเลยนะครับโอเคกดกัมไปก่อนเลยนะครับแล้วก็ไปคุยกับทาโฮนะครับเอ่อข้าจะลงไปเดี๋ยวนี้นะครับโอเคเฮ้ยแป๊บนึงผมลืมออกตี้นั่นไงว่าแล้วนะครับโอเคออกตี้เก่าแล้วก็สร้างตี้ใหม่นิดนึงนะครับชื่อตี้ว่าขอตุ๊กตากับสปิริตขอไม่เยอะเลยขอทุกอย่างเลยนะครับแล้วก็สร้างตี้ไปให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ทำการคุยกับทาโฮนะครับ bakonawa โปรชื่อลงไปนะครับทีนี้นะครับถ้าเกิดผู้ชมไม่ติด cooldown แล้วเนี่ยมันก็จะให้เข้าดันนะครับเปิด instant และคุยอีกรอบนึงครับกดที่ตอนนี้ข้าจะลงไปละนะครับโอเคพอลงมาปุ๊บเนี่ยคุณผู้ชมสูดหายใจเข้าลึกๆแล้วเตรียมตัวเลยนะครับเพราะถ้าคุณผู้ชมพร้อมเมื่อไหร่ให้คุยกับทาโฮเป็นการเริ่มต้นดันนะครับไม่พร้อมอย่าคุยฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณผู้ชมเนี่ยทำการกด buff ทุกอย่างให้เรียบร้อยก่อนนะครับแนะนำนะครับผมก็กดเป็นแก้วเหมือนเดิมนะครับที่ช่วยในการปั๊มเลือดนะครับอย่าลืมพวกตัวของไว้กับตัว mana ด้วยนะครับเออพกไปให้เรียบร้อยนะครับไปผมกดไปเลยนะครับอ่า mana mental potion นะครับเด้ง mana นะครับแล้วก็เคลือบลมนะครับแล้วก็ยาเขียวปึ๊บปึ๊บนะครับแล้วก็แก้วนะครับปั๊มเล็กปั๊มใหญ่นะครับอ่ะ buff เอ ที เค กดให้หมดนะครับหนึ่ง สอง สามไปทีนี้ก็พร้อมแล้วอ่ะผมขออนุญาตนะครับกดหมวกเสือเพื่อเพิ่ม strength นิดหน่อยด้วยนี่เทคนิคเล็กน้อยนะครับแล้วก็อ่ะทีนี้ก็ได้เวลาลุยกันนะครับไป กดคุยกับทาโฮนะครับแล้วทำการเปิดดันนะครับให้คลิกเริ่มเลยครับผมเริ่มปุ๊บเนี่ยไปครับไปคุณผู้ชมพร้อมลุยกันนะครับ เอ บี ด้วยนะครับผมโอเคปึ๊บปึ๊บ เอ บี ไปเดินลงมานี้นะครับจะเจอกับบาโกะอยู่กลางหนองน้ำให้คุณผู้ชมเนี่ยทำการเดินชิดไม่ซ้ายก็ขวาทักทางหนึ่งนะครับผมชิดตรงนี้แล้วกันแล้วทำการปั่นครับกดปั่นไปครับผมจะปั่นจนครบสิบทีแล้วกดปาครับนี่ฮะปั่นแล้วปาไปคุณผู้ชมนี่คือเทคนิคการตีบาโกะนะครับปั่นปาแค่นี้คุณผู้ชมเห็นไหมมันแทบจะไม่โดน damage อะไรเลยคือแบบโคตรชิลนะครับชิลมากนะครับคุณผู้ชมจะเน้นแบบปั่นหนึ่งแล้วปาเลยก็ได้อันนี้ก็แล้วแล้วแต่เทคนิคคนนะครับบางคนก็ปั่นทีเดียวแล้วปาปั่นแล้วปาเพื่อความรวดเร็วก็ได้นะครับแต่ว่าอันนี้จะเปลือง mana เร็วจริงแต่เปลือง mana หน่อยอันนี้ก็คือแล้วแต่ว่าคุณผู้ชมเนี่ย damage ถึงไหมนะครับจะปั่นหนึ่งแล้วปารัวๆเลยก็ได้นะครับเห็นไหม damage มันจะเร็วมากแต่ถ้าเกิดผมเล่นเนี่ยผมจะปั่นสิบครับหนึ่ง สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบแล้วปา damage มันจะเต็มเม็ดเต็มหน่วยมากแต่ว่ามันจะช้าหน่อยเพราะว่าต้องเก็บ stack ถึงสิบอันคุณผู้ชมนะครับเห็นไหมสิบแล้วปาผมปาได้ประมาณแสนห้าแสนหกนี่แหละนะครับโอเคปาไปครับอย่าลืมคอยดู buff ด้วยนะครับเคลือบลมหมดหรือยังนะครับหรือว่า อี ดี พี หมดหรือยังนะครับอ่าปาสิบนะครับปาไปเห็นไหมเลือดมันลดไปเยอะแล้วคุณผู้ชมนะครับ phase แรกเนี่ยมีเวลาสิบนาทีนะครับสิบนาทีในการเล่นนะครับผมไม่ต้องรีบเห็นไหมข้างบนมันจะบอกอยู่นะครับว่าเหลือเก้านาทีแล้วนะครับเนี่ยบางจังหวะเนี่ยมันจะคอย summon meteor ลงมาแบบเนี้ยนะครับผมถ้าเกิดคุณผู้ชมใส่เซตกันไฟมาเต็มตัวเนี่ยเรียกได้ว่ายืนสบายครับยืนสบายปั๊มสู้เอาคุณผู้ชมปั๊มสู้ไปเลยนะครับอย่าไปซีเรียสนะครับปั๊มสู้ไปเลยเนี่ยผมปั่นปลาหนึ่งปั่นหนึ่งก็ได้ครับเนี่ยปั่นหนึ่งแล้วก็ปลาปั่นหนึ่งแล้วก็ปลาก็ได้ครับอันนี้ก็แล้วแต่คนสะดวกนะครับถ้าเกิดคุณผู้ชมเนี่ยเวลาเหลือๆเนี่ยแนะนำปั่นสิบไปเลยเพราะว่ามันจะไม่เปลือง mana คุณผู้ชมนะครับเนี่ยปั่นสิบแล้วก็ปาไป นะครับเหลืองและเหลืองและมันจะเรียกร้องว่า เอช พี low เอช พี low นี่แล้วมันจะแวะ heal หมื่นหนึ่งคุณผู้ชมนะครับก็ไม่ต้องซีเรียสนะครับปั่นแล้วอย่าลืมดูเลือดตัวเองด้วยนะเว้ยนะครับโอ้ยโอเค อี ดี พี หมดแป๊บนึงนะขออนุญาตนะครับโอ้ยเลือดลดเลือดลดเลือดลดเอาดิเอาดิยืนชนไปดิยืนชนไปดิเออเอาดิปาสู้ไปดิอ่ะผมยืนชนเลยไม่ปั๊มด้วยเอาดิทำไมอ่ะไม่ปั๊มด้วยปาไปดิทีเดียวก็ตายแล้วเนี่ยปาไปดิเอ้ยรีบปาก่อนเออเรียบร้อยอ่ะทีนี้นะครับมันจะลงไปซ่อนอยู่ใต้น้ำอมจันทร์อยู่คุณผู้ชมนะครับผมเราต้องทำการตีนะครับหม้อไหกระมังและคล้องเพื่อให้มันเสียสมาธิและโผล่ขึ้นมาคุณผู้ชมให้เดินมาฝั่งซ้ายครับเดินมาฝั่งซ้ายและจังหวะนี้นะครับถ้าใครมีกาต้างูดำเนี่ยใส่ได้เลยเพื่อเราจะมีเวลาห้านาทีเห็นไหมครับในการตีฝั่งซ้ายสองอันและฝั่งขวาสองอันเพื่อให้เกิดเสียงนะครับให้บาโกะมันขึ้นมาจากน้ำห้าทีคุณผู้ชมนะครับตีให้เร็วที่สุดนะครับไม่ต้องตีแรงเพราะมันตีแค่ทีละหนึ่งนะครับเนี่ยกดตีไปแบบนี้เห็นไหมมันจะตีไปเรื่อยๆนะครับถ้าใครมีพวกประดับเออเอ้ยไม่ใช่ดิกาต้าที่มีการงูดำเบิ้ลนะครับหรือว่าจะเป็นมีดก็ได้เน้นตีแรงอย่างเดียวเอ้ยเน้นตีเร็วผู้ผิดเน้นตีเร็วอย่างเดียวเอา เอส พี ดี ให้เยอะๆที่สุดนะครับให้ที่เราเนี่ยมีเวลามากพอในการตีสี่อันในห้านาทีคุณผู้ชมนะครับเนี่ยตีไปเรื่อยๆนะครับตีฝั่งซ้ายก่อนนะครับมันจะเป็นตัวของกระทะนะครับนี่ตีกระทะเสร็จไปตีค้องนะครับเดินไปตีตามทีละอันเลยคุณผู้ชมนะครับเนี่ยระหว่างนี้มันจะ meteor มาเรื่อยๆนะครับมันตีเราได้แค่นี้คุณผู้ชมนะครับอ่ะตีเสร็จปุ๊บเนี่ย มันจะบอกว่าอีกสามอันลุยได้นะครับถ้าคุณผู้ชมใช้เทคนิคนะครับในการสลับบัตรเทียนะครับอ่ะกดใส่ปุ๊บนะครับแล้วตีไปเลยคุณผู้ชมแล้วตีไปครับแล้วตีไปถ้ามันติดเอฟเฟกต์ bleeding เมื่อไหร่นะครับมันจะหมดหลอดทันทีเลยอันนี้โคตรดีโคตรขี้โกงแนะนำเลยนะครับที่ผมอยากบอกให้เอามานะครับเพราะว่าถ้ามันติดฟิวเมื่อไหร่เนี่ยของบัตรเทียที่เป็นตัวของขีดเนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหมหมดเลยเห็นว่าโคตรขี้โกงคือผมก็ไม่รู้ทำไมเว้ยนะครับอันนี้คือคนใน stream บอกมาตอนที่ผมลงครั้งแรกเขาบอกว่าให้เอาบัตรเทียมาพี่ผมลองแล้วแบบเชี่ยนี่มันอะไรกันเนี่ยเออ Amazing มากคุณผู้ชมเห็นไหมมันจะเร็วมากนะครับอันนี้เนี่ยคือเรียกได้ว่าไม่ต้องตีเร็วก็ได้เนี่ยพอมันฟิวทีเห็นไหม หายเลยโคตรดีอ่ะนะครับคือมีอยู่วันหนึ่งผมแบบ เคยแบบเอามาลองตีอ่ะแล้วก็มันตีไม่ทันเว้ยแล้วก็เนี่ยพอฟิวปุ๊บเสร็จเลยเห็นไหมเร็วมากคุณผู้ชมนะครับเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ทำการสลับนะครับกาต้าคืนมาเป็นกาต้าตีบอสแล้วเดี๋ยวมันจะโผล่มาตรงกลางเหมือนเดิมคุณผู้ชมนะครับอันนี้เสร็จแล้วนะครับบาโกะกำลังมาทีเนี้ย เข้าสู่ phase ที่สามแล้วนะครับ phase ที่สามเล่นเหมือนเดิมครับไปกด อี ดี พี กดเคลือบน้ำเอ้ยเคลือบลมพูดผิดเคลือบลมแล้วปั่นเหมือนเดิมครับปั่นไปปั่นไปไอ phase สุดท้ายเนี่ยนะครับมีเวลาให้ตีอีกอยู่ที่สิบนาทีด้วยกันนะครับสรุปเวลาในการตีสาม phase คือ phase แรกทำอย่างเงี้ยนะครับสิบนาทีนะครับตีเสร็จปุ๊บมันตายปุ๊บมุดน้ำไปตีกลองอีกห้านาที phase สองตีกลองให้เวลาห้านาทีแล้ว phase สุดท้ายนะครับมันจะให้อีกสิบนาทีคุณผู้ชมท่านเนี่ยเรามีเวลาเต็มที่เนี่ยของดันเนี้ยอยู่ที่ยี่สิบห้านาทีคือสิบนะครับห้าแล้วก็สิบนั่นเองคุณผู้ชมนะครับอ่ะปั่นไปเลยครับปั่นแล้วก็ปาไปเรื่อยนะครับผมปั่นปลาปั่นปลาไปนะครับปึ๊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 บนะครับบางจังหวะเนี่ยมันจะคอยลง meteor มาเรื่อยๆคุณผู้ชมนะครับเอ่อตรงนี้เนี่ยนะครับจะบอกว่า วิธีการเล่นเนี่ย อ่า phase สุดท้าย phase สามเนี่ยนะครับถ้าคุณผู้ชมยิ่งตีนานเนี่ยบอสมันจะ summon นะครับลูกน้อง <coughs> เป็นค้างคาวนะครับออกมาบริเวณด้านหน้าของบอสตรงนี้คุณผู้ชมมันจะกองพะเนินเทินทึกเยอะมากยิ่งตีนานเนี่ยมันจะ summon ลูกน้องออกมาเต็มไปหมดเลยแล้วมันเยอะมากคุณผู้ชมนะครับเราใช้เทคนิคในการตีแอบตีอย่างเงี้ยปั่นปลาอยู่ฝั่งขวาเงี้ยคือบอสมันจะงงนะครับบอสมันจะอยู่ไหนว่าใครสะกิดกูเนี่ยจะตายอยู่แล้วนะครับเออนะจะปั่นหนึ่งแล้วปลาก็ได้นะครับเร็วคือเอาปั่นหนึ่งแล้วก็ปลาปั่นหนึ่งแล้วก็ปลาก็ได้หรือจะปั่นสิบก็ได้อันนี้แล้วแต่นะครับว่าเวลาเหลือไหมถ้าเหลือผมเชียร์ให้ปั่นสิบไปเลยแล้วปลาครับอืมเพราะมันจะจบอ่าได้ในเวลาสบายๆนะครับแล้วเราจะไม่เปลืองมานามากด้วยคุณผู้ชมเห็นไหมเออผมยังไม่ได้ปั๊มเลยนะครับยังไม่ได้ปั๊มเลยสบายๆนะครับเนี่ยปาไปเรื่อยๆนะครับจนกว่ามันจะตายแค่เนี้ยดันบาโกะคือกิโยโซโล่ง่ายมากนะครับไม่ต้องปาแรงเท่าผมก็ได้ตอนผมเล่นเป็นสายคีแท้ตอนยังไม่ได้รีอ่ะผม dex หนึ่งนะครับผม dex หนึ่ง luck ร้อยยี่สิบใส่เทม luck มาตีอ่ะนะครับผมปาก็ปาทีละประมาณ แปดหมื่นอ่ะเออมันก็ไม่ได้แรงมากกด อี ดี พี เอาช่วยได้ครับกด อี ดี พี แล้วก็ปาไปเรื่อยๆนะครับอย่าลืมเคลือบลมมันให้เรียบร้อยอ่ะสบายๆนะครับฮิตมันก็ไม่ได้เอาเยอะด้วยก็เรียกได้ว่าถ้าเกิดสายคริมาเนี่ยคุณผู้ชมก็ซื้อใบฮิตสักสามสิบอ่ะไอใบละสามบาทครึ่งชั่วโมงอ่ะนะครับสักใบหนึ่งก็จบแล้วนะครับโอเคอย่าลืมนะครับมั่นใจว่ากัมยังมีอยู่นะเออนี่คือผมเตือนตัวเอง <laughs> เอา อี ดี พี กูหมดตั้งนานแล้วกูก็พูดไปเรื่อยนี่นี่เห็นไหมลูกมาเลยครับเห็นไหมลูกมันเป็นค้างคาวอ่ะนะครับค้างคาวมันจะบินมาเต็มเลยฉะนั้นเนี่ยคุณผู้ชมอย่าไปข้างหน้านะครับไม่งั้นจะโดนลูกมันกระทืบตายได้นะครับมันจะเยอะมากและยิ่งตีนานเนี่ยมันจะ summon ออกมาเยอะขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับโอเคอ่ะมันจะตายแล้วผมก็ปั่นธรรมดาแล้วกันขี้เกียจกดแล้วนะครับตีไปตีไป ตีไปครับโอ้โหช่วงนี้คนตีบวกกันยับยับเลยครับอ่ะจบแค่นี้คือเรียบร้อยแล้วเห็นไหมเอออาจจะปั๊มสู้หน่อยก็ได้ครับผู้ชมเนี่ยปั๊มปั๊มปั๊มสู้หน่อยครับเวลาแบบเราไม่ไหวเนี่ยก็อ่ะมันมัน Meteor มารัวๆก็ปั๊ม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 ไปเชื่อผมไม่ได้ยากขนาดนั้นนะครับผมในการทาน damage ของ Meteor นะครับโอเคทีนี้พอมันตายปุ๊บนี่คือจบแล้วนะครับให้คุณผู้ชมเนี่ยทำการเดินมาตรงข้างหน้าเนี่ยมันจะมีกล่อง drop อยู่กล่องนึงนะครับหลายคนแบบตีเสร็จปุ๊บไหนพี่ไม่เห็น drop ของเลยนี่นะกล่องอยู่ตรงนี้ต้องตีกล่องนะครับตีกล่องปุ๊บนะครับมันจะ drop ของมาทีเนี้ยก็อยู่ที่จังหวะนะครับในการลุ้นว่าดวงคุณผู้ชมเนี่ย มาแค่ไหนนะครับ กล่องเนี่ยยิ่ง drop ของเยอะแปลว่าเรายิ่งเอาไปทำประดับบาโกะได้นะครับมันจะมีตุ๊กตา มีสปิริตแล้วก็มียันสิบอันนั่นเองมาดูกันว่าหนึ่ง สอง สามชึบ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  เฮ้ยโอ้โหขาดสปิริตผมตกใจหมดเลยอุ้ยได้ bakonawa doll ว่ะเฮ้ยอันนี้ผมได้ตุ๊กตามานะครับแล้วก็ได้เป็น Ancient Grass นะครับเป็นยันสองอันอย่างเงี้ยคือผมอ่ะขาดตัวสปิริตอันเดียวคุณผู้ชมนะครับมันจะใช้เป็นตุ๊กตาบาโกะหนึ่งตัวสปิริตหนึ่งอันนะครับแล้วก็ใช้เป็น Ancient Grass สิบอันนะครับ แต่คุณผู้ชมตีเสร็จตีกล่องเสร็จอย่าเพิ่งออกนะครับอย่าออกเด็ดขาดอย่ากดบีบิงออกให้คุณผู้ชมเดินขึ้นมาครับเดินขึ้นมาที่เดิมนะครับเดินขึ้นมาที่เดิมนะครับปึ๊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 บนะครับแล้วกลับมาคุยกับเจ้าทาโฮคนเดิมมันจะให้ยันอีกห้าอันนะครับมันจะบอกว่าเออเจอจากศพของ bakonawa นะครับผมอย่าบีวิงออกนะเว้ยอดของเลยนะครับห้าอันต้องกลับมาคุยที่ทาโฮด้วยนั่นเองนะครับทีนี้ก็จบแล้วนะครับมันก็จะพาเราปีนเชือกกลับขึ้นมาที่เดิมนั่นเองนะครับนี่คือจบแล้วคุณผู้ชมนะครับเราก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นตัวของดันบาโกะแค่นี้ง่ายมากคือเตรียมของมาถูกเนี่ยผมเชื่อว่ากิโยทุกคนทำได้เชื่อผมเถอะคือผมมาโซโล่ไว้นานแล้วนะครับประมาณเกือบเกือบเดือนครึ่งแล้วอะนะครับเออเพิ่งจะมีโอกาสมาทำคลิปให้เพราะวันนี้เนี่ยก็โดด stream มาแล้วก็เออบอกคนดูว่าวันนี้ไม่ stream บาโกะนะเพราะว่าจะไปทำคลิปแล้วก็คอยอธิบายนั่นเองครับเพราะว่าช่วงนี้มันร้อยเจ็ดสิบห้าแล้วไงเออมันว่างแล้วนะครับมาทำซีรีส์ของดันก็ใกล้จะครบแล้วคุณผู้ชมนะฮะโอเคทีนี้ถ้าคุณผู้ชมมีของครบเนี่ยเดี๋ยวผมแวะไปช้อปปิ้งดีกว่าผมจะพาไปทำประดับบาโกะกันด้วยนะครับซึ่งผมเนี่ยอาจจะมีไม่ครบนะตอนนี้ก็เพิ่งได้มาเป็นเจ็ดกับหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมขอดูแป๊บ Ancient Grass ผมมีไหมเนี่ยโอ้ยมอนอะไรมาเต็มไปหมดนะ Ancient Grass ผมน่าจะมีอยู่เพราะว่าเคยลงมาแล้วมันไม่ค่อย drop นี่ไงผมมีอยู่นะครับเอามาสามอันก็พอเพราะว่าผม drop มานะครับแล้วก็ขาดสปิริตหนึ่งอันนะครับมันจะใช้เป็น bakonawa doll หนึ่งอันนะครับสปิริตหนึ่งอันแล้วก็ยันสิบอันนั่นเองนะครับวิธีการทำประดับบาโกะนะครับอู้วิ่งทีเดียวถึงเลยโคตรเก่งนะครับไอ้เจ้า map เนี้ยนะครับที่คุณผู้ชมเคยตีมอน quest เนี่ยหรือว่าออกมา map นึงเนี่ยนะครับจากขวาเมืองระหว่างทางเชื่อมเมืองกับดันบาโกะเนี่ยนะฮะให้คุณผู้ชม มาคุยกับตัว Festival Helper Boy นะครับคนนี้เนี่ยจะเป็นคนที่ใช้ในการเปิดเทศกาลในการทำบาโกะนั่นเองเพราะว่าพื้นเพเมืองเขาจะมีเทศกาลด้วยนะครับเป็น festival อ่ะเออประจำเมืองเขานั่นเองนะครับซึ่งถ้าคุณผู้ชมคุยแล้วมันตอบว่าความสนุกสนาน Pindados Festival เต็มอัตราอันนี้คือเทศกาลเปิดอยู่คุณผู้ชมสามารถทำประดับบาโกะได้แต่ถ้าเกิดคุยแล้วมันจะบอกให้ส่งของเนี่ยแปลว่าเทศกาลยังไม่เปิดต้องเอาของมาส่งมันก่อนนะครับอันนี้คือเปิดอยู่นะครับโอ้ job วันสุดท้ายแล้วนะครับไม่อยากเชื่อเลยว่าจะไม่มีเทศกาลอีกแล้วนะครับถ้าคุยแล้วมันปุ๊บปุ๊บจบแค่นี้แปลว่าเทศกาลเปิดอยู่ให้คุณผู้ชมเดินลงมาครับเดินมาอะไรของพวกเองเนี่ยฮะปะโถเอ๋ยนี่เนี่ยตายไปซะแต่ท่านผู้ชมเดินลงมานะครับเดินลงมาเอ้ยมัน อะไรเยอะแยะนะครับเดินลงมาครับจะเจอกับผู้เฒ่าคนนี้นี่เลยครับผู้เฒ่า Tattooist คนนี้เลยนะครับ Tattooist เนี่ยจะเป็นคนที่เราเนี่ยจะคุยเพื่อทำประดับบาโกะจากเขานะครับให้กดที่ข้าอยากสักนะครับแล้วนี่เลยนะครับผมมันจะถามว่ามีอยู่ สาม อันคือบันกูกอดอากิเมตนะครับบูยาวาอากิเมตแล้วก็เป็น bakonawa Agimat คือมันมีตัวของ tattoo เนี่ยสามอันคุณผู้ชมนะครับสามอันก็จะมีของพวกเวทเอยอะไรเอยเงี้ยก็ต้องเลือกให้ถูกอันด้วยนะครับถ้าคุณผู้ชมลงบาโกะก็มาเอาอ่าเป็นข้อสุดท้ายนะครับถ้าเป็นบูยาวาเนี่ยเป็นเอเคของสายเวทมั้งถ้าจำไม่ผิดคุณผู้ชมนะครับถ้ามีของครบให้คุยกับเขาได้เลยงั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับแวะไปช้อปปิ้งนิดนึงครับผมขาดตัวของสปิริตหนึ่งอันครับผมโอเคขอแวะมาที่พอนิดนึงแล้วก็ลอง search ดูนะครับว่าตัวของชิ้นส่วนประดับบาโกะทั้งหลายเนี่ยนะครับอยู่ที่เท่าไหร่นี่คนนี้ขายอยู่นะครับผมเก้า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 นะครับขายอยู่ สิบ เอ็ม นะครับเนี่ยคืออันสุดท้ายคุณผู้ชมนะครับ Piece of bakonawa Spirit นะครับเป็นส่วนผสมสุดท้ายที่ผมขาดอยู่อ่างั้นซื้อคนนี้เลยก็ได้นะครับใจดีเลยอ่ะไม่ถึง สิบ เอ็ม ด้วยอ่ะบ้าเอ้ยนะครับเออคนนี้เขาขายอยู่นะครับแต่ว่าเออเขาน่าจะหักภาษีอยู่มั้งเออทำให้เขาเนี่ยไม่โดนตัวของภาษีมั้งเพราะว่าเขาตั้งไม่ถึง สิบ เอ็ม ไงโอเค warp อยู่แถวๆนี้นะครับแล้วก็เดินมาหน่อยอ่ะเจอแล้วบาโกะนะครับแล้วก็นี่เลยครับ Piece of บาโกะอ่ะผมซื้อมาเลยหนึ่งอันเพราะว่าจะได้ทำให้ดูไปเลยเนี่ยก็ทำคลิปแล้วคุณผู้ชมนะครับซื้อมา สิบ เอ็ม ปุ๊บหนึ่งอันนะครับแล้วก็ไปที่เมืองอีกรอบหนึ่งนะครับผมโอเคผมกลับมาที่เดิมอีกครั้งหนึ่งนะครับตอนนี้ของก็ครบแล้วนะครับก็คือหนึ่ง bakonawa Doll นะครับแล้วก็สองเป็น Piece of bakonawa Spirit นะครับแล้วก็สามคือ Ancient Grass หรือว่ายันเนี่ยสิบแผ่นคุณผู้ชมนะครับหนึ่ง หนึ่งแล้วก็สิบแค่นี้ครบแล้วเราก็พร้อมที่จะทำประดับบาโกะกันแล้วนะครับคุยกับ Tattooist นะครับเช็คก่อนนะครับว่าตัวเทศกาลเปิดหรือเปล่านะครับแล้วเลือกอันสุดท้ายครับข้าอยากสักนะครับแล้วกดไปนะครับมันจะมียันอยู่สามแบบเราก็เลือกเป็น bakonawa Agimat นั่นเองนะครับทีนี้เนี่ยตอนการทำเนี่ยคุณผู้ชมผมแนะนำให้กดคลิกเอาอยากกด enter ถ้าคุณไม่อยากลั่นนะครับเพราะว่าเวลาคุยเนี่ยคุณผู้ชมต้องเลือกข้อล่างที่มันเขียนว่าจุดๆๆไปเรื่อยๆจนกว่าจะเสร็จนะครับถ้าคุณผู้ชมเนี่ย enter ลั่นเนี่ยไปกดอันบนเมื่อไหร่นี่คือเจ๊งเลยนะครับเจ๊งเลยนะกดอันล่างไปเรื่อยๆแม้ว่ามันจะพูดอะไรก็ตามนะครับมันจะแบบพิถีพิถันน่ะตามสไตล์มันนะครับเนี่ยเออมันจะถามไปเรื่อยๆอย่าไปคุยกับมันให้มันทำไปเรื่อยครับตอบจุดๆๆไปเรื่อยๆนะครับจุดๆไปครับอ่ะคุยคุยคุยนะครับแล้วก็กดอันล่างนะครับแนะนำค่อยๆทำเพราะว่าถ้าพลาดมาเนี่ยคุณคงไม่อยากให้ของอันละประมาณแบบกี่สิบ เอ็ม มาประมาณ เจ็ดแปดร้อยอ่ะเออมันหายไปเลยคุณผู้ชมนะครับผมโอเคคุยไปเรื่อยๆนะครับมันก็จุดๆๆของมันนะครับโอเคทีนี้นะครับปุ๊บยังอย่านะอย่านะอย่าอย่าบ่นว่าพังมาทำไมก็กดจุดๆๆต่อนะครับไปเรื่อยๆนะครับโอเคเขาเอาเสร็จปุ๊บเผาไหม้ปั๊บไฟกระพริบหายไปปั๊บภาพวาดบาโกะมีชีวิตชีวาปุ๊บและออกมาเป็นมันออกมาเยี่ยมเลยโชะเรียบร้อยได้แล้วครับปรบมือครับผมนี่ แค่นี้เราก็ได้ประดับ bakonawa อากิเมะ Tattoo มาเรียบร้อยครับคุณผู้ชมครับสุดยอดไปเลยนะครับนี่คือประดับของเรานะครับที่เรียกได้ว่าน่าจะดีสุดสำหรับกิโยตินใน patch นี้แล้วแล้วก็เป็นประดับที่หลายๆคนใช้กันเพราะว่ามันได้ค่า Attack กายภาพถึง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ และยังให้ เอ เอส พี ดี สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยมันเป็นค่า option ที่ดีที่สุดของแอสสองอันถ้วนเลยคุณผู้ชมเพราะว่าแอสเนี่ยมันต้องเล่นหนึ่งร้อยเก้าสิบสามนะครับแล้วก็ให้ค่า Attack ที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ด้วยแถมใส่สองข้างได้ด้วยนะครับมันก็ให้เป็น Attack สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เอ เอส พี ดี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะโอ้ my god อย่างเยอะเลยนะครับใส่เท้าเทมอีกนะครับ เอ เอส พี ดี อีก สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะโอ้โห เอ เอส พี ดี ขึ้นอย่างแน่นอนนะครับอันนี้ก็เป็นประดับที่สามารถมาฟาร์มได้นะครับโดยเฉพาะชาวกิโยตินที่ต้องใช้เนี่ยนะครับเรียกว่ามาโซโล่เองได้เลยสบายๆก็ขอให้ผู้ชมโชคดีนะครับเวลาตีบาโกะก็ขอให้มัน drop เยอะๆผมลงดันเนี้ยสองครั้งแรกอ่ะคือมัน drop ให้หมดเลยอ่ะผมของครบเลยอ่ะนะครับไปซื้อยันเพิ่มนิดเดียวอ่ะคือแบบเอาไป craft ได้มาสองอันอ่ะสมัยนั้นอันละ สามพัน ตอนนี้ก็ราคาถูกลงมาแล้วนะครับเหลืออันละประมาณแปดร้อยนะครับก็เป็นประดับที่ไม่แพงแล้วก็ถือว่าดีมากๆในตอนนี้คือน่าจะดีสุดแล้วอ่ะนะครับใน patch นี้ก็อนาคตอาจจะมีประดับมาให้เลือกเล่นแต่ว่าใช้ไปเถอะไม่เสียหายคุณผู้ชมถือว่าดีมากเลยนะครับนี่ก็คือประดับ bakonawa นั่นเองนะครับเดี๋ยวผมมีสองวงเมื่อไหร่เนี่ยนะครับจะมารีวิวให้ดูนะครับว่าเฮ้ยใส่นี้แล้วมันเจ๋งแค่ไหนนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่รับชมนะครับหวังว่าการโซโล่ดันไกด์นี้นะครับจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยให้คุณผู้ชมด้วยนะครับเดี๋ยวยังไงยังมีเหลืออยู่นะครับก็น่าจะเป็นหนอนมั้งสุดท้ายและที่ผมยังไม่ได้ทำใน instant ของ patch นี้นะครับส่วนแลบก็ช่างมันก่อนละกัน <laughs> เพราะไม่รู้จะทำยังไงกับมันดีนะตอนนี้ก็ยังสู้ไม่ได้เลยนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยนะครับยังไงอย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้เพียบด้วยกด subscribe เพื่อติดตามคลิปดีๆมันนะครับจากเกม Ragnarok นะครับกับวิธีได้ใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายจ้า
เติมเงินเกมด้วย gift card ทั้งระบบ iOS และ Android สั่งซื้อผ่านเว็บ ซี จี ซี Thailand ราคาถูกส่งไว รับโค้ดได้ภายใน ห้า นาที ประหยัดสูงสุดถึง สิบสี่เปอร์เซ็นต์เติมเองได้ปลอดภัยแน่นอน